สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับกับผมนะครับชน ซี วี ซี วี The Gamer ผมได้มาลองกินข้าวแกงกะหรี่ดูนะฮะมันน่ากินมาก ซึ่งเพื่อนผมบอกว่ามันอร่อยดีก็ ลองสักหน่อยดีกว่านะ ดีกว่าไม่เคยลอง อ่ะมาดูภาพกันดีกว่าว่าข้าวแกงกะหรี่มันจะน่ากินขนาดไหน แกงกะหรี่ตามเซเว่นน่ากินมากเลยใช่ไหมครับทุกคน เออมาจะส่องให้ดูเลยแล้วกัน นี่แน่ประมาณนี้นะฮะ ทุกคนก็เห็นแล้วนะครับว่ามันน่ากินขนาดไหน มาชิมกันดีกว่านะครับ ดีกว่าไม่เคยชิมสักคำเลยแล้วกันนะ อ่าดีกว่านะโอ้โหย ทุกคนกินมันหอมมาก คือแบบไม่เคยได้กินอะไร หอมชวนใจมัน คือทุกคนรู้จักไอ้ผัดแกงผัดผงกะหรี่ไหมเออนั่นแหละรสชาติจะ คือแบบกลิ่นมันออกอย่างนั้นแหละ คือมันใช่อ่ะ มันใช่เลยอ่ะ มันนี่คืออะไรอ่ะ เนี่ยมันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับก็ ชิมดีกว่า ทุกคนรู้จักมันมันฝรั่งไหม อืมใช่รสชาติมัน มันฝรั่งอ่ะทุกคนอ่ะ มันเป็นมันฝรั่งอ่ะมาชิมน้ำจิ้มดีกว่า อือหือ ใช่ได้ เพื่อนบอกว่า ก็เพื่อนผมนะครับเขาบอกว่าต้องกินกับไก่ จะอร่อยแฮ่ๆได้ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวจัดให้ดู ก็ผมก็ ก็ไม่ได้ดังอะไรมากแทบจะไม่มีใครดูเลยด้วยซ้ำ นะครับก็ ถือว่าเป็น ความสามารถกระจอกกระจอกของผมแล้วกันถือว่าผมมาลองสักหน่อยยังดีกว่าไม่เคยทำเลยเนาะ อืม อืมข้าวญี่ปุ่นอร่อยมาก ทุกคนเข้าใจข้าวที่มันกรอบเป็นก้อนไหม ใช่ คืออร่อยอ่ะ อร่อยเด็ดๆอ่ะ ผมก็จะกินให้หมดให้ดูเลยนะว่า แบบ กินแล้วแบบมันอร่อยมาก ไม่น่าเชื่อมันจะ อร่อยเลยขนาดนี้ ตอนแรกผมนึกว่าเพื่อนโกหกผม ผมก็จะไปตื้อเพื่อนเข้าใจละอร่อยขนาดนี้เอง อืม ทุกคนเขาทุกคนรู้จักข้าวญี่ปุ่นไหม มันจะเหนียวเหนียว อือฮึประมาณนั้นเลย ใช่เลยอ่ะ มันใช่เลยอ่ะ มันคือข้าวแกงกะหรี่อย่างแท้จริง ใครอยากกินก็ หาในเซเว่นนะเซเว่นก็มี ไม่ต้องไปตามหาถึงร้านญี่ปุ่นบอกว่าพ่อครับหนูอยากกินหนูอยากกินลองกินข้าวแกงกะหรี่ขึ้นมา เผื่อว่าไอ้ร้านนั้นเผื่อมันไม่อร่อยขึ้นมาซื้อเซเว่นอร่อยกว่านะครับ ข้าวแกงกะหรี่นะครับผมขอให้ ผมไปหยิบน้ำสักนิดสักหน่อย มากิน จนแม่ผมมานะครับจะไม่เป็นไรนะไม่ใช่ นั่นไม่ใช่ปัญหา ผมก็จะถ่ายคลิปต่อไป พร้อมกับกินน้ำ สี่ เพราะว่าข้าวแกงกะหรี่นะมันซ่าๆ มันจะออกซ่าๆนะครับ แบบนึง ถามว่าเผ็ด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  อะไรผมถ่ายคลิปลง YouTube เป็น ไม่อยากดังอยากดังอยากดังต้องทำเข้าใจ อืมใช่ ในเมื่อมีข้าวแกงกะหรี่กินกับเป๊ปซี่นะก็ น่าอร่อยดี เมื่อกี้แม่ผมถามว่าฉันทำอะไรแบบนี้ อ่ากินมาถ่ายคลิปลงข้าว แกงกะหรี่ มา มากินกับเป๊ปซี่ อยากรู้รสชาติเป็นยังไง
กินกินกิน กิน กิน
ชิมเป็นคำต่อไปกันเลยดีกว่า ข้าวประเทศไทยเรามันจะเม็ดเล็กๆของญี่ปุ่นเขาเม็ดใหญ่ๆเหนียวๆอร่อย
แต่ที่เราต้องกินนั่นกิน
หืม
ที่เราไปกินอะไรนะ
ไหน
ที่โลตัสอะ
อ๋อ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลด้วยหาตามเซเว่นก็มีนะครับ
อืม
อร่อยด้วย
อืม
แม่โดนหมาดมตูดเลยนะ
อืม ตดให้ดมเลย
อืมต้องตดให้หมาดม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย เดี๋ยวอาจจะมีคลิปใหม่ๆมาลงให้ดู มาขอจบด้วยข้าวแกงกะหรี่อัน แบบเป็นข้าว เป็นก้อนใหญ่ๆเลยแล้วกัน มามามา มากินเลย อืม บ๊ายบาย บ๊ายบายครับทุกคน <coughs> ร้อนปากมากเมื่อกี้ บ๊ายบาย